อ่ะป หก ต่อข้อห้านะคะ เรื่องเดิมเนาะ ปริมาตรและความจุนะคะ เป็นกล่องแต่ว่าซ้อนกันอยู่ เราจะทำการแบ่งนะคะ มันต่างจากข้อที่แล้วตรงที่ไอตัวลักษณะของกล่องอะปริมาตรครั้งที่แล้วอะมันเป็นกล่องข้างล่างใช่ไหมคะ แบบนี้เนี่ย อันเนี้ยก็คือเนี่ยข้างล่างทั้งหมดตรงนี้นะคะ แต่ว่าคราวนี้มันเหมือนลักษณะซ้อนกันอยู่สองชั้น เพราะฉะนั้นตัวปริมาตรนะคะ ก็คือตัวของเหลวก็คือน้ำเนาะ เขาแทนสีฟ้านะคะ ให้ให้เรามองเป็นของเหลว เขาถามว่าของเหลวมันมีปริมาตรเท่าไหร่ แต่เราไม่สามารถหาโดยใช้สูตรของตัวปริมาตรกล่องสี่เหลี่ยมมุมฉากได้นะคะ เพราะว่ามันจะต้องแบ่งตรงนี้ให้เป็นให้เรามองเป็นกล่องข้างล่างหนึ่งนะคะ แล้วเราต้องหาข้างบนอีกหนึ่ง มันถึงจะได้ตัวปริมาตรของตัวของเหลวนะคะ เหมือนหาแยกชั้นบนล่างแล้วเอามารวมกันนั่นเอง ครั้งที่แล้วอ่ะมันเหมือนจะเราจะหาแต่ไอตัวของเหลวชั้นล่างนะคะ แล้วก็ตอบตัวปริมาตรได้เลย ถูกไหม แต่คราวนี้เราจะต้องหาปริมาตรชั้นล่าง แล้วก็ปริมาตรชั้นข้างบนนะคะ เสร็จแล้วถึงจะเอามาบวกกันได้ ให้มองให้เป็นกล่องซ้อนกันอยู่สองกล่องเนาะ ส่วนอันข้างบนที่มันเป็นใสๆก็จะต้องหาเพิ่มในส่วนของความจุนะคะอ่ะเหมือนเดิมนะคะ ใช้สูตรเดิมสูตรเดียวเลย เพียงแค่เราจะมองออกไหมว่าอะไรคือกว้างอะไรคือยาวอะไรคือสูงนะคะ ไปดูกล่องข้างล่างนะคะ ที่คุณครูแทนด้วยเลขหนึ่ง เราให้ตรงนี้เป็นความสูงเนาะแล้วก็จะเหลือสี่กับ สิบเอ็ดจุดห้า ด้านไหนที่ยาวเราให้เป็นด้านยาวนะคะ แล้วด้านไหนที่สั้นเราให้เป็นด้านกว้างนั่นเอง ดังนั้นกว้างยาวสูงครบแล้วนะคะ เขียนในรูปของการคูณได้เลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขยับตรงนี้นิดนึง เด็กๆสามารถใช้หน่วยย่อได้นะคะ เป็นรบจุดสมจุดนะคะ อ่ะ กว้างก่อน กว้างเท่าไหร่ กว้างสี่นะคะ ยาว สิบเอ็ดจุดห้า สูง สามจุดห้า อืม แล้วเดี๋ยวเราคูณก่อน แล้วเดี๋ยวเอาคำตอบมาใส่นะคะ สี่ไปคูณ สิบเอ็ดจุดห้า คูณ สามจุดห้า อ่ะ คูณเลยไหม หนึ่งหนึ่งห้า ก่อนเนาะ คูณสี่นะคะ สี่ห้ายี่สิบ ศูนย์ทดสอง สี่หนึ่งเป็นสี่ เป็นหก สี่หนึ่งเป็นสี่ เป็นสี่ร้อยหกสิบคูณกับ สามสิบห้า นะคะ ต่อได้เลย ได้ หกห้าสามสิบ สี่ห้ายี่สิบ ยี่สิบสาม ให้หนูทดเลขอีกครั้งหนึ่งนะ คุณครูก็ไม่แน่ใจแล้วว่าคุณครูจะทดเลขแล้วมันจะ บางทีเราลืมบวกหรือดูตัวทดอย่างเงี้ยค่ะ เวลาคูณเลขระวังตัวทดระวังตัวคูณดีๆ อ่ะ สามศูนย์ศูนย์ หกสามสิบแปด สี่สามสิบสอง บวกหนึ่งเป็นสิบสาม จับไปบวกกัน แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สาม ห้า เป็นหก อ่ะ ได้ หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ศูนย์ แต่ว่าต้องเป็นคำตอบต้องเป็นสองตำแหน่ง เพราะว่าตรงนี้เป็นหนึ่งใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งตำแหน่ง คำตอบออกมาจะต้องเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ ดังนั้นก็จะตอบแค่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเนาะ ก็จะเอาแค่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดไปตอบนั่นเอง อ่ะ ลบก่อน ไปดูที่ปริมาตรสองนะคะ ปริมาตรสอง เดี๋ยวเราขยับตรงนี้ก่อน อ่ะ อ่ะ กว้างยาวสูง ดูกล่องตรงนี้นะคะ ดูกล่องตรงนี้ อ่ะ เราจะหากว้างหายาวหาสูงก่อน อ่ะ หาตรงนี้นะคะ สูง อ่ะ ทีนี้จะได้เท่าไหร่ เราก็มาดูข้างล่างก่อนว่าตรงนี้เท่าไหร่นะคะ ซึ่งตรงที่คุณครูขีดเมื่อกี้ อ่ะ มันเท่ากับฝั่งตรงข้าม ซึ่งมันก็เท่ากับฝั่งตรงข้าม นั่นหมายความว่าเฉพาะตรงเนี้ยมัน สามจุดห้า ใช่ไหม แต่ทั้งหมดมันเป็นหก ดังนั้นเราจะหาข้างบนได้จากการเอาทั้งหมดที่เป็นหกเนี่ยมาลบกับ สามจุดห้า นะคะ ก็จะได้สูงของข้างบนคือ สองจุดห้า นั่นเอง อ่ะ ได้สูงไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วทีนี้ก็จะหาด้านนี้คือด้านกว้างนะคะ แล้วก็เราจะหาด้านยาวก็คือตรงนี้นั่นเอง อ่ะ ตรงนี้เป็นความยาว ด้านกว้างนะคะ เป็นเท่าไหร่ ให้มองว่ามันตรงข้ามกับด้านไหนนะคะ ซึ่งด้านนี้ อ่ะ มันตรงข้ามกับด้านนี้ อ่ะ มันตรงข้ามกับด้านนี้ มันตรงข้ามกับด้านนี้ แสดงว่ากว้างเป็นสี่นะคะ อ่ะ ทันไหม ได้สูงไป สองจุดห้า แล้วนะ ได้กว้างไปสี่ เสร็จแล้วทีนี้เหลือด้านยาว ด้านยาวคือตรงนี้นะคะ เราจะมองด้านยาวเรายังไงดี ซึ่งตอนนี้เรารู้ว่าทั้งหมดอ่ะ มันเป็น ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ คุณครูกำลังหาตรงนี้ อ่ะ ซึ่งฝั่งนี้กับฝั่งนี้มันเท่ากันเนาะ แล้วมันก็ต้องเท่ากับฝั่งตรงข้ามด้วย ฝั่งตรงข้ามคือตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าตรงนี้คือ สี่จุดห้า แล้วที่เหลือคือ สามจุดห้า เราก็จะเอามันมารวมกันนะคะ ได้ แปด แสดงว่ายาวของคุณครูเป็นแปด อ่ะ ก็จะได้กว้าง สี่ คูณยาวคือ แปด แล้วก็คูณสูงคือ สองจุดห้า นั่นเอง อ่ะ เอามาเขียนได้แล้ว อืม เท่าไหร่นะเมื่อกี้ กว้างสี่ ยาวแปด สูง สองจุดห้า เท่ากับ อ่ะ แปด สี่ สามสิบสอง คูณด้วย ยี่สิบห้า แล้วเดี๋ยวคำตอบออกมาเป็นหนึ่งตำแหน่ง ห้า สอง เป็น สิบ ศูนย์ทดหนึ่ง ห้า สามสิบห้า เป็น สิบหก อ่ะ ต่อไปใช้หลักสิบคูณเนี่ยศูนย์เข้าไปก่อนตัวหนึ่ง สอง สอง เป็น สี่ สาม สอง เป็น หก จับไปบวกกันนะคะ ได้ หก เจ็ด แปด ได้ แปดร้อย นะคะ แต่ว่าคำตอบต้องไม่ใช่ แปดร้อย คำตอบต้องเป็น แปดสิบ เพราะว่าตัวคูณคือ สองจุดห้า เนี่ย มันเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเนาะ ดังนั้นเราก็เอา แปดสิบ มาใส่ อ่ะ เราก็จะสามารถหาปริมาตรทั้งหมดได้แล้วนะคะ ปริมาตรทั้งหมดเกิดจากปริมาตรหนึ่งนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บวกกับปริมาตรสองคือ แปดสิบ นั่นเอง อ่ะ ก็เขียนได้ละ เป็น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บวก แปดสิบ ดังนั้นปริมาตรทั้งหมดก็จะเป็นเท่าไหร่ สี่ทดหนึ่ง สองร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ อ่ะ ทีนี้ในส่วนของความจุเราก็จะลอกข้างบนมานะคะ แล้วก็คำตอบ หนึ่ง กับ สอง จะเหมือนข้างบนเลย เพราะว่า หนึ่ง คือตัวนี้ สอง คือตัวนี้ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวเราหา สาม เพิ่มนะคะ สาม คือกล่องข้างบนนั่นเอง ความจุทั้งหมดนะคะ ก็คือปริมาตรของกล่องสี่เหลี่ยมซ้อนกันอยู่ สาม ชั้นนั่นเอง อ่ะ เพราะฉะนั้นความจุหนึ่งกับความจุสองเราจะลอกข้างบนมาก่อน เราจะลอกตรงนี้มาก่อน ลอกมาทั้งคำตอบ ลอกมาทั้งตัวคูณ อ่ะ แล้วสระอูมาด้วย ลบก่อน ชุม อ่ะ เสร็จแล้วเราก็จะลอกความจุสอง ชึบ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  อ่ะ ได้หนึ่งกับได้สองแล้วด้วยความว่องไว เสร็จแล้วเราก็จะไปหาสาม ก็คือไอ้กล่องใสๆด้านบนที่ไม่มีน้ำนั่นเองนะคะ อ่ะ หาครูได้กว้างแล้วแหละ กว้างน่าจะเป็น สามจุดห้า ส่วนยาวก็คือกรงนี้ ก็น่าจะเป็นเท่าไหร่ ต้องดูว่าฝั่งนี้มันตรงข้ามกับตรงไหนใช่ไหม แล้วตรงนี้มันตรงข้ามกับตรงนี้ ซึ่งมันตรงข้ามกับตรงนี้ ซึ่งมันตรงข้ามกับตรงนี้ แสดงว่ามันก็ต้องเป็นสี่ แสดงว่าด้านยาวเท่ากับสี่นะคะ ทีนี้สูง สูงก็คือตรงนี้ ทั้งหมดมันเป็น ห้าจุดห้า แล้วเราจะหาสูงได้ เราดูอ๋อเราไม่ต้องไม่ต้องลบ เราดูแค่ด้านตรงข้ามพอ เราดูว่าเปลี่ยนสีก่อนจะได้ไม่งง ยิ่งเห็นยิ่งงงแล้วเนี่ย ฝั่งไหนเป็นฝั่งไหน อ่ะ สูงคือตรงนี้นะคะ นี่เท่ากันทุกด้าน ทุกด้านเลย เพราะฉะนั้นสูงคือสามอ่ะ ดังนั้นได้กว้างและ สามจุดห้า ได้ยาวเป็นสี่ สี่คือตรงนี้นะ ตรงนี้ แล้วก็ได้สูงคือสามอ่ะ ก็จะได้เป็น สามจุดห้า คูณสี่คูณสาม เนาะ สามจุดห้า อ่ะ คูณด้วยยาวคือสี่ แล้วก็สูงคือสาม จับสี่กับสามคูณกันก่อนนะคะ ได้ สิบสอง จากนั้นเอา สิบสอง มาคูณกับ สามสิบห้า แล้วเดี๋ยวคำตอบจะออกมาเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง อ่ะ ห้า สอง เป็นสิบ ห้า หนึ่ง เป็นห้า เป็นหก ต่อไปใช้ สาม ที่อยู่ในหลักสิบคูณ ใส่ศูนย์ไปก่อนตัวหนึ่ง สาม สอง เป็นหก สาม หนึ่ง เป็นสาม จับป้ายบวกกันได้ สี่ร้อยยี่สิบ คำตอบจะออกเป็น สี่สิบสอง เนาะ เพราะว่า สามจุดห้า คือทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นเอา สี่สิบสอง มาต่อ ก็จะได้ตัวความจุสุดท้าย ดังนั้นความจุทั้งหมดก็จะเกิดจากไอตัวข้างบนนะคะ คือความจุหนึ่ง บวกด้วยความจุสองนะคะ แล้วก็บวกด้วยความจุสามที่เพิ่งหาไปเมื่อสักครู่นี้อ่ะ ทั้งหมดได้ออกมานะคะ เป็นคำตอบสุดท้ายก็จะได้ความจุของทั้งหมดออกมานั่นเองอ่ะ เสร็จแล้วทีนี้ก็จะไปต่อข้อต่อไปซึ่งตัววิธีการเนี่ยคล้ายกันเลยนะคะ เดี๋ยวข้อนี้คุณครูพาหากว้างหายาวหาสูงเนาะ แล้วเดี๋ยวหนูไปหาคำตอบด้วยการคูณเองนะคะ อยากให้ฝึกทดเลขเยอะๆนะคะ คิดเลขบ่อยๆนะคะ ช่วยให้คิดเลขได้เร็วขึ้น แล้วก็แม่นยำขึ้นนะคะ ฝึกทำบ่อยๆอ่ะ ไปดูปริมาตรหนึ่งกับปริมาตรสองก่อน มาแบ่งกล่องก่อนเนาะ คุณครูจะแบ่งแบบกล่องซ้อนกันให้มองเป็นกล่องล่าง คือกล่องนี้ก่อน อันแรก ให้เป็นหนึ่ง แล้วก็ให้มองตรงนี้เป็นสอง แล้วก็ให้มองกล่องใสๆให้เป็นสามนั่นเอง เพราะฉะนั้นปริมาตรที่มีน้ำจะเป็นหนึ่งกับสองถูกไหม ดังนั้นเราจะมาเริ่มต้นจากการหาปริมาตรของเหลว คือหาปริมาตรกล่องแรกบวกกับปริมาตรกล่องที่สองก่อนนะคะดูที่กล่องล่างก่อน กล่องล่างอะตรงนี้ สองจุดห้า ก็คือความสูง แปดจุดห้า เป็นด้าน ต้องเป็นด้านยาวสิ เพราะว่าแปดมันสั้นกว่าแปดมันสั้นกว่าเราให้มันเป็นด้านกว้างนะคะ ดังนั้นปริมาตรหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นกว้างคือแปด ยาวคือ แปดจุดห้า แล้วสูงก็คือ สองจุดห้า อ่ะ ให้หนูเอาไปคูณเลขนะคะ คูณได้เท่าไหร่ก็จะได้ตัวปริมาตรหนึ่งออกมา อ่ะ ไปปริมาตรสองนะคะ ตรงนี้เนาะเป็นความสูงนะคะ สูงเป็นสาม ทีนี้ ตัวนี้ ชึบ คือความยาวนะคะ เป็น แปดจุดห้า เพราะอะไร เพราะตรงนี้ตรงข้ามกับตรงนี้และตรงข้ามกับข้างล่างนะคะ ตามคุณสมบัติของสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจัตุรัสหรือเป็นผืนผ้าเอง ด้านตรงข้ามมีความยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นปริมาตรของกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นปริมาตรของสี่เหลี่ยมมุมฉาก เพราะฉะนั้น ใช้สมบัติด้านตรงข้ามยาวเท่ากันได้เลย ดังนั้นเราก็จะได้ด้านยาวละอ่ะ เมื่อกี้ได้สูงได้ยาวแล้วนะคะ คราวนี้มาหากว้าง อ่ะ เฉพาะตรงนี้มันเว้าเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แปดแล้วเนาะ อ่ะ ดังนั้น เราจะมาพิจารณาเป็นด้านตรงข้ามนะคะ ให้หนูดูว่า ตรงนี้ อ่ะ มันตรงข้ามกับตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ และตรงนี้นะคะ มันตรงข้ามกันไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราจะได้ด้านกว้างและมันก็จะเท่ากับตรงนี้นะคะ ก็คือหก อ่ะ ได้กว้างได้ยาวได้สูงแล้วนะคะ ได้ยาวเป็น แปดจุดห้า ได้กว้างเป็นหก แล้วก็ได้สูงเป็นสาม ก็เอามาเขียนได้เลย อ่ะ ก็จะเป็น กว้างหก ยาว แปดจุดห้า เท่าเดิมนะคะ แล้วก็สูงเป็นสาม อ่ะ คูณได้เท่าไหร่ หนูก็จะได้ตัวปริมาตรของน้ำนะคะ ของของเหลวชั้นที่สองออกมา ทีนี้เราจะหาตัวปริมาตรทั้งหมด หนูก็เอาตัวอันแรกที่หนูได้นะคะ ต้องไปคูณเลขก่อนเนาะ แล้วก็บวกอันที่สองนะคะ ที่เราเพิ่งพูดกันไปเมื่อกี้ ก็จะได้คำตอบรวมออกมานะคะ ได้เท่าไหร่ก็ใส่ตัวเลขลงไป ก็จะได้ปริมาตรทั้งหมดนั่นเอง อ่ะ ความจุหนึ่งกับสองเราจะลอกข้างบนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหนูคิดตัวเลขข้างบนแล้วอ่ะ หนูก็จะได้ตัวเลขข้างล่างด้วย เดี๋ยวเราจะไปหาเพิ่มแค่ อันเดียวนะคะ อ่ะ ความจุหนึ่งกับสองเราจะก๊อปข้างบน ส่วนหนูนั้นก็ลอกได้เลย เชฟ อ่ะ แล้วมันก็จะเอาไม้โทไปด้วย อ่ะ เชฟ เชฟ อ่ะ ได้คำตอบเท่าไหร่ก็ลอกมาจากข้างบนนะคะ สองก็อันเดียวกัน ก็ลอกมาจากข้างบน ส่วนสามเราจะไปดูกว้างยาวสูงใหม่อีกครั้งหนึ่ง อ่ะ ความจุสามนะคะ ความจุสามก็ไอตัวที่ไม่มีน้ำนั่นเอง ไอตัวที่กล่องใสๆนะคะ เราจะมาดูกว้างดูยาวดูสูงกัน อ่ะ แน่นอนเราให้ตรงนี้เป็นสูงนะคะ สูงเป็นสามเท่าเมื่อกี้เลย แล้วก็มีห้ากับมีหก อ่ะ ตรงนี้นะคะ ยาวให้เป็นหก กว้างให้เป็น ห้าจุดห้า เพราะว่าเราให้ด้านที่ยาวกว่า เราเรียกด้านยาวเนาะ ดังนั้นเราก็จะได้กว้างยาวสูงละ กว้างเป็น ห้าจุดห้า ยาวเป็นหกนะคะ สูงเป็นสาม อ่ะ กว้างเป็น ห้าจุดห้า ยาวเป็น โอ้ย ไม่ใช่ คูณสิ คูณด้วยยาวคือหก แล้วก็สูงก็คือสาม ก็จะได้สุดท้ายออกมานะคะ ดังนั้นความจุมันก็เหมือนเดิมกับข้อเมื่อกี้นะคะ มันจะหาได้จากการเอาความจุหนึ่งเนาะที่หนูจะหาคำตอบได้มาจากข้างบนนะคะ แล้วก็บวกด้วยความจุสองนะคะ แล้วก็บวกด้วยความจุสามนั่นเอง ก็จะได้เป็นคำตอบสุดท้ายออกมานะคะ ได้เท่าไหร่ก็บวกแล้วก็ได้คำตอบสุดท้ายออกมา ก็จะจบหน้านี้นะคะอ่ะ ดังนั้นเราจะหาตัวปริมาตรของกล่องสี่เหลี่ยม หรือจะหาความจุของมันก็จะหาได้จากกว้างยาวสูงนะคะ กว้างคูณยาวคูณสูงใช้สูตรเดียว เพียงแค่ว่าเราจะต้องหาให้เจอว่ากว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่สูงเท่าไหร่เท่านั้นเอง เสร็จแล้วก็นำปริมาตรหรือความจุมาบวกกันนั่นเอง